วิดีโอนี้สนับสนุนโดย MARU Shop ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กด ไอ ดี ไก่ตันของ map Blox Fruits บริการจำหน่าย ไอ ดี ของ map Anime Vanguard กดเพชรหรือ reroll ของ map Anime Defender และ gift item map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ โอเคนะผมก็ขอกล่าวสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะในเกม Roblox นะนะจะมีชื่อว่า Fisch นะผมเออซึ่งวันนี้นะผมทุกคนนะผมเห็นเบ็ดที่อยู่ด้านหลังผมหรือเปล่านะผมเออซึ่งเบ็ดนี้นะเป็น เบ็ดนะผมเลเวลห้าร้อยนั่นเองนะผมซึ่งเบ็ดนี้นะผมก็ วิธีได้มันมาก็ผมก็พูดไปตะกี้นี้แล้วนะผมเออก็ต้องเลเวลห้าร้อยนะผมซึ่งเป็น ซึ่งชื่อเบ็ดนะเป็น No Life เบ็ด เออ No Life No Life Load นะผมเออซึ่งเบ็ดนี้นะมีข้อดียังไงนะผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะผมซึ่งเบ็ดนี้นะบวก Lure Speed นะผมเออเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะก็คือตกปุ๊บได้ปั๊บแน่นอนแล้วแล้วก็บวก Lucky นะผมหนึ่งร้อยนะผมเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก Control นะผมศูนย์จุดสองแล้วก็ Resilience นะผมเอ่อศูนย์เปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ Max Kilo นี่ก็คือ Infinite เลยนะผมส่วนเอ่อค่าสถานะเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายไม่บอกนะครับผมเออก็ เบ็ดนี้นะผม โมเดลเบ็ดนี้ใกล้ๆนะผมมันก็จะเป็นหน้าเหมือนหน้าอะไรสักอย่างนะผมเขาทำขึ้นมาฮาโลวีนหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะซึ่ง ลักษณะเบ็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับผมเออเป็นแบบ ดำๆแดงๆแล้วก็มีเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับผมเออก็ก่อนอื่นเนี่ยใครอยากไปดูนะครับผมก็ช่องผมนะมีสมัครสมาชิกแล้วนะผมก็อย่าลืมนะผมไปสมัครกันด้วยนะผมเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นนะผมหรือว่าใครเนี่ยอยากได้ยศใหญ่เลยก็ จัดพันห้าไปเลยนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองกดตกกันดูอ๋อ แอมทุกคนกำลังขาด ไอ ดี กันอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมขอเสนอร้าน DZEEDSHOP มีไก่ map Fisch เริ่มต้นราคา สี่สิบเก้า บาท ไก่เงิน ไก่เบ็ดต่างๆ เบ็ด Destiny ก็มีนะ บริการกด game pass ราคาถูกและรับเติม Robux แท้โปรโมชั่นเพียบ ร้านจดทะเบียนการค้ามีแจกโค้ดด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ ซึ่งน้อมการกดตกน้อมก็คือตกปุ๊บแล้วก็ได้ปั๊บน้อมแล้วก็หลอดเนี่ยถือว่าใหญ่มากน้อมก็ อือหือ อะไรครับนี่ นี่มันพลังเลเวลห้าร้อย <laughs> ซึ่งรหัสนี้นะผมก็เอ่อไป ยืมมานะผมจาก คนใกล้ตัวนี่แหละนะครับผม โอเคนะแล้วก็เหมือนเอ่อเจ้าของเบ็ดนะผมไม่ใช่เจ้าของเบ็ดเจ้าของ ไอ ดี นะผมเขาได้บอกมาว่าพอเลเวลเขาถึงห้าร้อยนะผมเขาได้เอ่อการ เขาได้เอ่อเขาได้เหยื่อใหม่นะผมผมก็ไม่แน่ใจนะผมว่ามันจริงหรือเปล่านะแต่ว่า เบ็ดค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเลยนะผมก็แบบตกปุ๊บคือได้ปั๊บนะผมแล้วก็แม็กกิโลนี่ก็คือตกอะไรก็ได้นะผมประมาณนั้นเลยนะผมก็ เฟี้ยวอ่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแจ่มนะแล้วก็การฟาร์มของเจ้าของรหัสนะผมเขาฟาร์มยังไงนะผมเขาวางกรงปูนั่นเองนะผมซึ่งวิธีฟาร์มเวลของผมเนี่ยวิธีฟาร์มยังไงให้เร็วนะผมก็สอนไว้แล้วนะผมในคลิปที่แล้วนะผมก็อย่าลืมไปหามาดูนะครับผมเพราะว่าผมก็ได้สอนไว้หมดแล้วนะผมวิธีการ หาตังค์หรือว่าวิธีการหา เวลนะก็ไม่แน่ใจนะผมว่าเอ่อเขาจะอัปเดตอะไรมากับเบ็ดนี้ไหมนะแต่ว่าณตอนนี้นะมันยัง ไม่มีอะไรมาเลยนะผมสำหรับเบ็ดนี้นะค่าสถานะก็ไม่มีนะหรือว่าผมจะลองตบไปเรื่อยๆแล้วมันจะได้ค่าสถานะใหม่หรือเปล่าอันนี้ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมเดี๋ยวผมจะลองตบไปสักนิดนึงแล้วกันนะผม ก็คือแบบ หวานปุ๊บก็คือมาปั๊บนะผมก็ ไม่จำเป็นต้องรอเลยทีเดียว เบ็ดอะไรครับเนี่ย รู้สึกอยาก รู้สึกอยากให้รหัสตัวเองเวลห้าร้อยเร็วๆแปลกๆ โอเคนะผมก็เท่าที่ผมตกมานะผมเท่าที่สังเกตมานะมันก็ ไม่น่ามีเอ่อเอฟเฟกต์อะไรนะผมก็เท่าที่ตกมามันก็ไม่มีนะผมหรือว่าเขายังไม่ได้ทำมาอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าสำหรับเบ็ดนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะผมก็มารีวิวคร่าวๆนะผมมารีวิวแบบพวกรีวิวแบบแบบความตึงของเบ็ดนี้นะผมก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของรหัสมากนะผมที่ให้รีวิวนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะอยู่วันนี้สีนี้ถ้าเกิดชอบเนี่ยก็ลืมฝากกดไลค์กด sub กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายครับ see ya แล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยนะครับผมเออก็บ๊ายบายครับผม